มาแล้ว แผงมาทีหลัง เรามาถึงก่อน นายทำไมมาช้าจังเขามาถึงเป็นชั่วโมงแล้ว แบบนี้ต้องปรับแล้ว ปรับแล้ว
หลงทางครับ
หลงทาง
28ครับ
28แผง เอาไม่ได้เอามาเหรอ เอามาไม่ไหว <laughs> ต้องกลับไปเอาอีกใช่ไหม
ได้แค่นี้
ฮะ
ได้แค่นี้ครับ เต็มแล้วแต่แผงได้แค่นี้ครับ
ที่จริงบรรทุกมาเท่าไหร่จะเอามาอีกเพิ่มอีก10แผงใช่ไหม
ครับ
เขาเข้ามาถึงก่อนเป็นชั่วโมงแล้วตัวเองเพิ่งมาถึง วิ่งมาจากแปดริ้วนะคะ มาจันทบุรี ถอยไปนู่นเลยนะไปโรงเรียนนู่นเลยถอยไปนู่นเลย28แผงขาดอีก10แผงเอามาไม่ไหว ไม่ต้องอาย อายทำไม บ้านลูกค้านะเนี่ย ลูกค้าก็มานั่งเฝ้า การทำงานของช่างด้วย ใช่ไหม
ไปให้ลูกน้อง แล้วก็มีน้ำหวานอยู่หลังรถด้วย แล้วก็เดี๋ยวพวกที่
เครื่องสูบกำลังสำหรับช่าง ร้อนไหม ช่างนาว
สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะ น้ำหวานเนาะมาติดโซลาร์เซลล์นะคะ เป็นระบบ on grid 10 กิโลวัตต์นะคะ ที่จันทบุรีเนาะเรานะคะจะติดนี่เลยค่ะ บนโรงจอดรถค่ะทุกคน นี่แค่โรงจอดรถนะ ยังใหญ่ขนาดนี้ เรามาดูกันว่าบ้านเขาใหญ่ขนาดไหน ทุกคนดูสิ
ยังไม่เสร็จใช่ไหม
นี่คือบ้านที่ยังไม่เสร็จนะคะ ถ้าเกิดเสร็จนะ จะสวยกว่านี้มากๆเลย และหลังใหญ่ขนาดนี้นะ ถ้าอยู่ในชลบุรีหรืออยู่ในปริมณฑลเนาะบอกเลยว่า 10 ล้าน up
ไม่ใช่
20 ล้าน up แล้วเรามาดูวิวนะ
ล
ลูกค้าแจ้งนะว่าถ้าเกิดขึ้นไปข้างบนนู้นน่ะ ห้องนู้นเนาะจะมองเห็นภูเขา ด้านนู้นก็เป็นภูเขา เดี๋ยวเราเข้ามาดูกันว่าทีมงานเราติดตั้งกันไปถึงไหนแล้ว กำลังถึงช็อตเด็ดเลยนะทุกคน เพราะว่าทีมงานเรากำลังจะยกแผงแล้วจ้า มาเดี๋ยวเรามาดูกัน
อันนี้ลงจอดรถใช่ไหม
ใช่ นู่นค่ะกำลังยกแผงเห็นไหมเห็นไหม และนี่นะคะก็คือโรงจอดรถเนาะที่เราใช้ติดโซลาร์เซลล์กันเนาะแผงของเราจะอยู่ด้านบนนะคะ เราจะให้เป็น2 string string ละ10แผงรวมกันเป็น20แผงนะคะ เดี๋ยวเรามาดูแผงกันมา และนี่นะคะคือแผงโซลาร์เซลล์เนาะของ บ้านของคุณแอนเนาะลูกค้าชื่อแอนนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นแผง mono half cell นะคะ550 วัตต์เนาะด้านหลังจะเป็นอะคริลิกใสนะ นี่ก็อีกเจ้าหนึ่งเดี๋ยวเราไปติดตามกันว่าเจ้าเนี้ยเขาติดยังไง
วันนี้มาสองเจ้าใช่ไหม
เดี๋ยวเรามาดูข้างหลังของแผงนะคะ ว่าเป็นยังไง หลังแผง 1 2 3 ปึ๊บ
นี่หลังแผง
ไปเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนการขึ้นกันนะคะ ว่าเป็นยังไงตอนนี้นะคะเรานะคะจะให้พี่ๆทีมงานเนาะขนแผงจากด้านในเมื่อกี้ในโรงจอดรถนะคะ เข้ามาพักไว้ตรงนี้ เราใช้การยกเป็น2 step เนาะยกจากนี่ขึ้นนี่ แล้วก็ ยกจากชั้นพักตรงนี้นะคะ ยกจากชั้นพักตรงนี้ขึ้นไปข้างบนสุด แพนกล้องดูได้เลยค่ะ เขาไม่กินเกินวันละ2 ขวดนะ สปอนเซอร์พัดลมเข้าได้นะคะ ไม่ได้ติดโซลาร์เซลล์อย่างเดียวสปอนเซอร์พัดลมสามารถเข้าได้นะเพราะว่าทำงานกลางแจ้งตลอด อย่างไรต้องใช้มาแบบนี้ อันนี้ก็ไม่บอกหรอกของใครเพราะไม่ได้ฟรีมา โอเคนี่นะคะ เราก็ให้พี่ทีมงานเนาะเตรียมแผงไว้ตรงนี้หมดละครบละ20แผงเพื่อที่จะขึ้นเป็น2 step เนาะยก step แรกแล้ว step 2ขึ้นไปตรงโน้น
อันนี้ผมไม่ได้ตั้งขึ้นมาเป็น 90 องศามันจะไม่มีช่องรูลมเข้าเลย ครับผมถึงเข้าก็เข้านิดเดียว ไม่หลุดแน่นอนครับ
อันนี้คือ safety เรา อันนี้คือผู้ชำนาญในเรื่องของการขึ้นหลังคา เราต้องเตรียมอุปกรณ์ของเขาหมดทุกอย่าง มีประสบการณ์ เห็นตรงหัวเข่าไหมคะ ไม่ได้กันลื่นนะกันร้อน
ซื้อ ทั้งแว่นสายตาเอ้ยแว่นสายตาหนูก็ซื้อแบบกรองแสงได้นี่
ครับ เอออันนี้
เออซื้อแว่นสายตาใหม่
Ray-Ban ดีกว่า
เราดูแลทีมงานเราดีมาก
หาช่วงลดราคา
ในแบรนด์นี้แว่นสายตา
คอยพัดให้ตลอด
มันต้องไปดูนะ ไม่เน้นงานครับ เน้นเท่
แล้วก็เน้นคุณภาพ
คุณภาพอันดับหนึ่งที่หล่อที่สุดในประเทศไทย
<laughs>
เรายึดไปเลยไหม
ถ้ามาตลอดไม่แทงหน่อยมันเท่ากัน ทางเบี้ยวตามหัวน็อต ที่เขายิงแปร
เอาเลย
พี่เสียบว่าจับไปที่เลยบอก ปล่อยเลยบอกก็ได้พี่แซบต้องจับนะ ไปเลย พี่แซบดึงไปทางพี่แซบก่อน 12
เอายอดตรงไหนนะ
อ่ะ
นั่นน่ะตรงนั้นน่ะ
ดูไหน
เข้มเข้มเข้มแล้วตรงกลางอ่ะหย่อมนั้นอ่ะ
อ๋อ
มีวัดตรงนั้นมีวัด
แล้วก็ไปเข้ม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 
ตรงนั้นมีวัด
เฮ้ยเหมือนช่างเลยว่ะใส่แว่นดำแล้วอ่ะ
ยิงว่างั้นใส่กันเลย
<laughs> ใส่แว่นก็ใส่แล้วนะเนี่ย
ใส่
ค่ะแล้วนี่นะคะก็จะเป็นจุดที่ติดอินเวอร์เตอร์กับตู้ combiner เนาะที่นี่ช่างก็กำลังจะต่อตัว MP4 เข้าเชื่อมกับตัวอินเวอร์เตอร์อยู่นะคะ เดี๋ยวเราขึ้นมาดูกัน โอเคและนี่จะเป็นตู้ combiner นะคะ ของเรานะคะจัดให้เป็น2 string เนาะ ตัวนี้จะเป็นมิเตอร์นะคะของ CT เนาะเอาไว้ดูเนาะว่ามันย้อนหรือไม่ย้อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วตัวถ้าเกิดเราติดระบบใหญ่แบบเนี้ยเราต้องใช้มิเตอร์ตัวนี้เนาะเพื่อที่จะให้มันผ่านการขออนุญาตไฟฟ้านะคะ ตัวนี้คืออินเวอร์เตอร์หัวเว่ยนะ 10 กิโลวัตต์สวยไหมทุกคนดูสิ เข้าไปข้างๆตรงนี้แล้วก็ให้เชื่อมเห็นตัวเครื่องเพราะว่าตัวเครื่องมันสวย
สวย
ตอนนี้พี่ๆทีมงานก็กำลังจะดัดท่อเนาะให้มันสวยงามด้วย เราจะไม่ได้ปล่อยท่อเปลือยลอยไว้เฉยๆนะคะ
ประมาณ 480 โวลต์ แต่ แอมป์เนี่ย ถ้าอย่างเงี้ยแอมป์ไม่ขึ้น เพราะว่ามันจะออกมาเป็นวัตต์ได้เนี่ยมันจะต้องมีโวลต์
อ้าว
คูณแอมป์
ข้างหน้ามันปลดสายแล้ววะเนี่ย
แอมป์แต่ละแผงอ่ะ มันถึงจะออกมาเป็นวัตต์
ปลดแล้วใช่ไหม โอเค
กลางวันอ่ะพี่อัน ถ้าเราไม่ได้ไอ้อย่างว่าเรายังไม่ค่อยได้
ขอบคุณค่ะ มา เจาะไว้เลย อันนี้จะเป็นสายกาว สายกาวข้างบนเนาะ สายกาวของแผงโซลาร์เซลล์ DC กับ AC เราจะแยกกันเนาะ แท่งบ้านกับแท่งของตัวโซล่าเราจะแยกกัน แล้วก็แท่งกาวโซล่าเราเนี่ยจะยาวนะคะ2.40 เมตรเนาะ แท่งใหญ่เท่านิ้วโป้งเนาะ ลูกค้าท่านนี้นะคะเขาอยากให้เราเนี่ยเจาะฝังลงพื้นปูน แล้วก็โอเคทำให้ได้ไม่เป็นไร
กันอะไร
กันสะดุด
ไอเนี่ยฝังเพื่ออะไร กันอะไร
กันฟ้าลง
อ๋อเพื่อความปลอดภัยใช่ไหม
ใช่แล้ว
นั่นบัตรน้องสาว
สองชั้นใช่ไหม
บัตรสองจาผมสองชั้น
ไม่เอา ถ้าพูดเรื่องเงินผมจะปวดฟันขึ้นมาเลยนะ พันกว่าวัตต์ยิ่งถ้าเกิดเจอเที่ยง
อันนี้คือเราใช้ในบ้านนะ
อือฮึ
ครับ
อัน
มาก
อันนี้คือกำลังสูงสุดที่ผลิตได้ถูก
นี้โซล่า
ถูกต้อง
ไหมครับ
ใช่ณตอนนี้
ครับผม
ที่แบบแดดแบบอย่างนี้จะมากน้อยขึ้นอยู่ความเข้มของแดดด้วยบางทีเราเจอแสงมันมีแสงแต่ความเข้มมันไม่ถึงมันก็จะผลิตไม่
อืม
พี่
ได้
แต่สมมุติว่าถ้าเราปิดการย้อนแล้วเนี่ยเขาก็จะผลิตมาแค่4,000
ใจเย็นๆค่อยๆทำไปเนี่ย ตัวเนี้ยไอตัว
วัตต์เท่านั้นครับผมส่วนที่เหลือที่เขากำลังผลิตได้เนี่ยเขาก็จะเก็บไว้
เบรกเกอร์ตัวล่าง พี่อยากเอาไปใช้อะไรพี่ลากเลย
แต่มันก็จะสูญเสียไปเพราะว่าเราไม่มีแบตเตอรี่ครับผมประมาณนี้แต่ในอนาคตพี่บอกว่าพี่จะขายก็
ใช้ในสวน กลางวันเนี่ยมิเตอร์พี่แทบไม่หมุนนะ
ใช่
ส่วนนี้เราก็จะขายไปได้
ถ้าเปิดเนี่ยเปิดแอร์นี่ก็เปิดแอร์นู่น
ครับผม
เพราะว่าแบตเตอรี่ฟังแล้วมัน
เก็บสาม
ไม่
อายุมัน
นี้เก็บ
คุ้ม
แค่5 ปี
2,250
warranty 5 ปีมันใช้ก็
สามแรง เอส
แป๊บๆก็ต้องเปลี่ยน
ของลูน่าตอนของลูกค้าตอนเนี้ยจะได้เป็นลูน่านะลูน่ามันน่าจะ100 แอมป์เองมั้ง
สามแรงอะ แค่ 2,000 เปิดได้อีก
เพราะว่าเดี๋ยวบ้านหลังใหม่เสร็จแอร์เปิดหลายตัวก็คิดว่ามันจะมี on peak เยอะค่อนข้างเยอะอยู่
แล้วเป็นการย้อนได้ยังเนี่ย
อย่าลืมนะเปิดกลางวันนะห้ามเปิดกลางคืนนะ
แต่ว่าตัวนี้มันหักลบ
โอเค
<laughs> เพราะว่าเราใช้แดดฟรี
เพราะว่าเราก็
กันย้อนแล้วนะ
เอายอดตรงนั้นมาไอ้นี่ได้
ครับ
อันนี้ก็คือโอเคแล้วเนาะแล้วก็เรื่องระบบสอบถามได้นะหรือตอนนี้พี่อาจจะยังแบบอยากศึกษาเองดูก่อนอะไรเงี้ยแล้วถ้าพี่มีข้อสงสัยเกี่ยวกับตัวแอปเนี่ยก็คือแคปแล้วมาถามเราใน LINE Official ที่น้ำหวานให้แอดได้เลย
แล้วอย่างที่ผมถามว่าถ้าสมมติ Wi-Fi ตัวเราเตอร์เสียเปลี่ยนตัวใหม่ ทีนี้ตอนขั้นตอนการสแกนนะครับคือหมายถึงว่าโทรศัพท์เชื่อมกับต่อ Wi-Fi เสร็จเรียบร้อยเสร็จแล้วก็มาสแกนตรงเนี้ยคือใช้แอปไหนสแกนครับใช้
ใช่
ฟิวชั่นโซล่าเลยครับ
ตัวฟิวชั่นเลย
Fusion เลยใช่ไหมครับ
ตัวเดียวของเรา
โอ้เอาละเอียดไปเลย
ใช่
หลังจากนั้นทำเองหมด
พี่ทำตามผมเลยก็ได้หรือพี่อัดคลิปไว้ก็ได้ครับ อัดคลิปไว้ เพราะว่าหน้าตา interface ของพี่กับผมเหมือนกันหรือเดี๋ยวผมสอนคนนี้ก็ได้
เดี๋ยวไปเอารถมาจอดเข้าร่มก่อนเดี๋ยวขึ้นรถแล้ว
มา ขั้นแรกครับพี่ก็เข้า home ก่อนตอนนี้ครับไม่ต้องสแกนก็ได้พี่กดออกแล้วก็เข้าไปที่การตั้งค่าครับ สมมติว่าพี่ได้ Wi-Fi แล้วใช่ไหมครับพี่ก็ไปหา Wi-Fi ของเครื่องตัวนี้ เขาจะชื่อ Sun ใช่เขาจะซื้อตัวนี้
อ๋อโอเค
รหัสก็จะเป็นรหัสผมตั้งให้ใหม่ เป็นแดดฟรีโซลาร์เซลล์เดี๋ยวผมส่งให้ไปทาง LINE Official ครับ
ช่างเก็บของแล้ว
แล้ว รู้เหรอไม่น่าต่อ ตายแล้ว
ช่างก็เริ่มเก็บของที่จะไปต่ออีก บ้านหนึ่ง บ้านอีกหลังหนึ่ง
เบรกเกอร์
มา
AC 63มีมาไหม
ไปต่ออีกบ้านแล้วนะคะ ไปต่ออีก ลูกค้าอีก มาจันทร์ครั้งนี้ก็คือมาสาม ลูกค้าสามรายใช่ไหม
สามท่านสามท่านลูกค้าสามท่านสามเจ้า
มาวันนี้ลูกค้ามาจันทร์วันนี้ลูกค้าสามท่านนะคะ เสร็จแล้วท่านแรก นี่ก็จะไปต่ออีกท่านหนึ่ง แล้วก็จะกลับไปเอาแผงอีก เพราะว่าเอามาไม่ไหว ช่างต้องกลับไปเอาแผงอีกทำเสร็จอีกเจ้าที่สองก็ต้องกลับไปเอาแผงอีก เนี่ยต่องานค่ะ วันนี้รันไปสามที่ เก็บของแล้ว ฝั่งโน้นก็เจ็บแล้ว มีช่างมาสองทีม
แท่งกาวแท่งกาวแม่ไปถ่ายยังพี่ว่าถ่าย
ดีๆนะ
น้องยอดธงค่ะ ยอดธงโอเค บูมแรงเป็นใช่ไหมพี่ออย หนึ่งสองสาม